มองมุมบวก
คุณผู้ชมครับ ปัญหายาเสพติดในประเทศไทยนอกจากจะบ่อนทำลายสุขภาพของผู้เสพ ยังก่อให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงทั้งทางด้านร่างกาย และจิตใจของคนรอบข้าง และอาจจะนำไปสู่ปัญหาสังคมในด้านอื่นๆตามมาอีกด้วยนะครับ โดยแนวโน้มในปัจจุบันพบว่าผู้เข้ารับการบำบัดยาเสพติดมีอายุน้อยลงเรื่อยๆ โดยกลุ่มเสี่ยงจะอยู่ในช่วงอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกหน่วยงานจะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด และช่วยกันสร้างสภาพแวดล้อมที่จะไม่เอื้อต่อการทำให้เด็กและเยาวชน มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือสิ่งยั่วยุต่างๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชน ได้รับรู้ถึงโทษภัยของยาเสพติด และรู้จักการปฏิเสธเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงให้ได้ครับ
ตำรวจแห่งชาตินำมานะคะ เก่งดีมีความสุขเยี่ยมตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองมุมบวกนะคะ รายการที่จะนำเสนอมุมมองใหม่ๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาหน่วยงานภาครัฐให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเข้าไปให้ความรู้ เรื่องของโทษแล้วก็พิษภัยของยาเสพติดภายในสถานศึกษา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทหาร ตำรวจ แล้วก็เครือข่ายภาคประชาชน ได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติด หรือว่า Drug Abuse Resistant Education ค่ะ โดยโครงการนี้ใช้ตัวย่อโดยทั่วไปว่า D A R E หรือ D A R E นะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรในการป้องกันการใช้ยาเสพติดในเยาวชน โดยมีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกนะคะ ในประเทศไทยของเรามีการนำโครงการแดมาใช้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พัฒนาโดยนักวิชาการด้านการศึกษา แล้วก็สอนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบ หรือที่เรียกว่าตำรวจแดนั่นเองค่ะ แต่ว่าสำหรับเด็กๆจะเรียกพวกเขาเหล่านี้ว่าครูแดนะคะ และในรายการมองมุมบวกวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการทำงานของครูแดในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานีกันค่ะ
อยากเป็นตำรวจยกมือขึ้น ว้าว ชื่นใจจังเลย โครงการแดเป็นโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ เป็นลิขสิทธิ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย โครงการแดจริงๆแล้วอะเริ่มเริ่ม ขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ที่รัฐลอสแอนเจลิสนะคะ โครงการแดไม่ใช่มีแค่ประเทศสหรัฐอเมริกาหรือประเทศไทยเท่านั้นนะคะ มันมีทั้งหมด ห้าสิบ กว่าประเทศ โครงการแดเป็นโครงการการต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนนะคะ โดยการ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมมือกับโรงเรียนนะคะ แต่ละโรงเรียนในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบ ทุกจังหวัดจะมีครูแดค่ะ ในโครงการเนี่ยต้องเป็นตำรวจเท่านั้นนะคะ เป็นตำรวจเท่านั้นที่จะเป็นครูตำรวจแดได้ แต่ยาแก้ไอ เอาไปผสมกับกระท่อม เอาไปผสมกับโค้ก เอาไปผสมกับอะไรก็แล้วแต่ เรียกว่าการใช้ในทางที่ ผิด
คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ขับเคลื่อนโครงการแด โดยได้จัดให้มีการอบรมวิทยากรครูแด เสริมสร้างความรู้และสร้างครูแดรุ่นใหม่ขึ้นมา โดยกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด เป็นหน่วยงานรับผิดชอบบริหารจัดการการฝึกอบรมหลักสูตรครูตำรวจแด ตามมาตรฐานที่องค์กรแดอินเตอร์เนชั่นแนลกำหนด และยังร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ปกครองและสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดพื้นที่ให้ครูได้เข้าไปสอนเด็กๆกันถึงในชั้นเรียนกันเป็นประจำทุกปีครับ โดยครูแดของสถานีตำรวจภูธรปัตตานี จะมีหน้าที่เข้าไปจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการตามความสมัครใจ โดยอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองและบางตำบลโดยรอบของจังหวัดปัตตานีครับ แต่ละโรงเรียนนั้นจะให้เด็กๆในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าได้เรียนกับครูแดสัปดาห์ละหนึ่งวัน ครั้งละสองชั่วโมง ก็คือตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบสองนาฬิกาครับซึ่งในวันนี้เราจะตามครูแดร้อยตำรวจเอกหญิงนัสรินสาและไปกันที่โรงเรียนบ้านตันหยงลุโละอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ
ก็มีอะค่ะ ต้องมี เพราะว่าเราจะเล่นกับเขาได้สนุกหน่อยอะค่ะ บางวันก็สามโรงเรียนนะคะ บางวัน บางวันก็สองโรงเรียน มีสอนทุกวันเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าครูแดน่ะ ครูแดแต่ละพื้นที่ก็รับผิดชอบพื้นที่ของตัวเองค่ะ ก็ปห้ากำลังเป็นวัยช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะเป็นวัยรุ่น จริงๆอะต้องปหก แต่ว่าปหกเขาก็ยุ่งๆกับการที่เขาจะขึ้นมหนึ่ง ก็เลยมันต้องมีการแนะแนวในเรื่องของวิชาการมากกว่า แต่บางโรงเรียนก็ก็ให้ปหกมานั่งด้วย มานั่งฟังด้วย มานั่งเรียนด้วย โครงการมีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองค่ะ คือเด็กที่เรียนแดเนี่ยเขาจะรู้ว่าเออเนี่ยเอ่อ เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดมันเป็นสิ่งที่ร้ายแรง มาก ก็ไม่เคยมีนักเรียนแด มีปัญหาคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเลยอะเล่นกับเขามากกว่า และเราก็สอดแทรก สอดแทรกสิ่งที่ ไม่ดี ว่าเราต้องทำยังไง หลีกเลี่ยงยังไงทำไมบุหรี่เป็นยาเสพติดทำไมต้องมีขายในประเทศไทย ค่ะ เก่ามาก <laughs>
สภาพบริบทของโรงเรียนเรานะคะ เรามีพื้นที่ทั้งหมด ห้า ไร่เศษๆนะคะ โดย นอกรอบของของโรงเรียนของเราเนี่ยจะประกอบด้วยพื้นที่นาเกลือ เป็นพื้นที่ ชายทะเล แล้วก็ล้อมรอบด้วยหมู่บ้านที่เป็นชุมชนค่อนข้างจะแออัดอะค่ะ ด้วยตัวผอ.เองนะคะ เป็นคนในพื้นที่ มีเจตนาที่ชัดเจนที่จะกลับมาพัฒนาในพื้นที่ของตัวเอง ถึงที่นี้ได้เห็นสภาพของพื้นที่ในหมู่บ้านที่มีความเสี่ยงต่อนักเรียนโดยตรงนั่นก็คือเรื่องของยาเสพติด คือจะเป็นในลักษณะของรุ่นต่อรุ่นที่ออกจากโรงเรียนนี้แล้ว หมายถึงว่าจบชั้นป หก จะมีความเสี่ยงสูงที่จะไป มั่วสุมกับเรื่องนี้อยู่ผอ.ก็ได้เล็งเห็นถึงสภาพความเสี่ยงตรงนี้นะคะ ก็ได้พูดกับคุณครูในเรื่องของมาตรการที่เราจะเป็นวัคซีนให้กับนักเรียนในระดับที่นักเรียนเรียนกับเราเนี่ยให้เป็นเกราะป้องกันเขาที่เขาออกจากโรงเรียนโรงเรียนนี้แล้ว สามารถเป็นเกราะที่แข็งแรงปกป้องจากด้านภัยนี้ได้ ก็เลยหาหารือกับคุณครูในเรื่องของมาตรการที่เข้มแข็ง ถึงทีนี้คุณครูก็ได้นำเสนอว่าก่อนหน้านี้เราเคยมีมีครูแดเป็นครูอาสาเข้ามาสอนในโรงเรียน ซึ่งได้ทิ้งช่วงไป สาม ปีแล้ว มันไม่ต่อเนื่องผอ.ก็เลยได้กำชับกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งว่าจะจะเอามาตรการนี้เอาคุณครูแดมาดำเนินการในการจัดการเรียนการสอนอีกครั้งหนึ่งผอ.เคยเคยเห็นกระบวนการนำเสนอของเขาที่มีกับนักเรียน เคยเห็นเทคนิค แล้วก็เคยเห็นผลที่เกิดจากนักเรียนที่เรียนเนี่ย มีมีมีเขาเรียกว่าได้รับผลประโยชน์ที่ที่สูงที่สุดคือสามารถเป็นเกราะได้ชั้นหนึ่งเลยค่ะ
สังเกตและใช้สัญญาณอย่างเงียบๆ คือเขาบอกว่าห้ามพูดในห้องเรียนนั่นเอง คือว่าเราต้องการอะไรก็แล้วแต่เห็นเพื่อนนอนน้ำลายยืด นะทำยังไง
เริ่มแรกก็มีการประสานงานมาจากสภ.เมืองปัตตานีเขาบอกว่าจะมีคุณครูที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเป็นเวลาสองชั่วโมงส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นในเรื่องของการให้ภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ ให้เด็กมีองค์ความรู้ในเรื่องของการป้องกันตัวเองให้พ้นจากสิ่งเสพติดต่างๆค่ะของรอบรอบก่อนที่ที่จะมารอบนี้เขาจะให้เด็กความรู้กับเด็กป หก แต่ปีนี้เนื่องจากว่าป ห้า เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่ว่ามันได้โอกาสที่สองปีที่จะได้เรียนรู้เรื่องนี้เพราะนั้นโอกาสที่เด็กจะได้มีภูมิคุ้มกันมากกว่าถ้าป หก ปีปุ๊บเขาก็จะจบแล้วแต่ป ห้า อย่างน้อยปีหน้าเขาก็จะได้มีภูมิคุ้มกันอีกในเรื่องของ ครูแดค่ะ
กฎของแดมีกี่ข้ออยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเอ่ยลืมหมดแล้วครูสอนในเรื่องของบุหรี่กับนักเรียน ถามว่าข้อเท็จจริงของบุหรี่ มีอะไรบ้าง
การเข้าไปสอนเด็กๆนักเรียนในแต่ละครั้งของร้อยตำรวจเอกหญิงณัสรินนั้นเป็นการทำหน้าที่ครูด้วยจิตอาสานะคะ ซึ่งเด็กๆที่ได้ใกล้ชิดกับครูแดในเครื่องแบบตำรวจ ก็จะทำให้เกิดแรงบันดาลใจในอาชีพตำรวจด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามโครงการครูแดในสถานศึกษา ก็ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในการให้ความรู้กับน้องๆ เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด ที่จะส่งผลเสียต่อร่างกายการทำงานของสมองและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวที่น้องๆรัก ซึ่งสอนทั้งเรื่องของข้อมูลหลักวิชาการที่ถูกต้อง รวมไปถึงทักษะในการปฏิเสธ เพื่อที่จะได้ไม่นำตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการสอนวิธีพูดและการแสดงออกในเชิงบวก เพื่อให้น้องๆสามารถที่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ความรุนแรง หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันอีกด้วยค่ะ พาคุณผู้ชมไปรับชมบรรยากาศในการเรียนการสอนกับครูแดกันต่อค่ะ
ลืมเอาหนังสือวิชาคณิตศาสตร์มาถามว่าจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ได้ไหม เรียนได้แต่เรียนก็ต้องดูเพื่อนถูกต้องไหม เจอปัญหาหรือยังนักเรียน เจอแล้วทีนี้ หัวใจของแดเนี่ยก็คือการป้องกันนะคะการป้องกันเราจะมีการตัดสินใจแบบแด การตัดสินใจแบบแดเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ขั้นตอนนะคะให้เด็กได้รับทราบก็คือขั้นตอนแรก รู้จักที่เราจะระบุปัญหานะคะเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย เราเรารู้จักระบุปัญหาว่านี่คือปัญหาของเราแล้ว ขั้นตอนที่สองก็คือ เมื่อเราระบุปัญหาได้แล้วเราต้องรู้ทางเลือกการประเมินทางเลือกว่าปัญหาเนี้ยมันจะมีทางเลือกกี่ทางนะคะให้เด็กรู้จักประเมินทางเลือก เลือกหนทางที่ทำให้เรานั้นปลอดภัยที่สุด สะดวกที่สุด ง่ายที่สุดสำหรับเรา แล้วก็พอรู้จักเลือกแล้วรู้จักเลือกในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ต้องให้เขารู้จักที่จะประเมินผลก็คือการให้เหตุผลในการเลือกของเขา การตัดสินใจแบบแดไม่ได้ใช้ในเรื่องของยาเสพติดอย่างเดียว ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ นั่นคือหัวใจของแด
แดอันนี้แดอันนี้รูปแบบการตัดตัดตัดสินใจมันเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูซิว่า D เนี่ยมาจากคำว่าอะไร D มาจากคำว่า define เอาลองอ่านพร้อมๆกันสิคะ define define ที่แปลว่า ระบุปัญหานะคะ ระบุปัญหา คืออย่างไร ระบุปัญหาคือยังไง ใครตอบได้บ้าง ยกมือขึ้น ได้กินนม ระบุปัญหา ยังไงคะ ระบุปัญหา
คุณผู้ชมครับ ในการเข้าไปสอนที่โรงเรียนแต่ละครั้งของร้อยตำรวจเอกหญิงนัสริน จะมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องอุปกรณ์และสื่อการสอนสำหรับกิจกรรมต่างๆแล้ว ก็ไม่ลืมที่จะเตรียมขนมและของฝากเล็กๆน้อยๆ ไปให้กับลูกศิษย์ตัวน้อยของเธออีกด้วยครับ
มาจากคำว่า drug นะคะ drug ที่แปลว่าอะไรคะ ยาเสพติดนั่นเอง โครงการแดมาจากไหนคะนักเรียน มาจากไหนคะ
ซึ่งผอ.ได้ทราบถึงหลักสูตรของครูแดในเรื่องของการปูพื้นฐานในเรื่องของยาเสพติด สิบสาม ชั่วโมง โดยผอ.ได้กำหนดตกลงกับครูแดว่าจะให้คุณครูแดมาสอนสัปดาห์ละ สอง ชั่วโมง ทุกๆวันพฤหัสอะค่ะ ผู้ปกครองของนักเรียนที่นี่จะให้ความร่วมมือกับกับโรงเรียนทุกๆเรื่องนะคะ ทางโรงเรียนมีนโยบายที่ชัดเจน มีข้อมูลที่สื่อสารกับผู้ปกครองที่เป็นในรูปแบบรูปธรรมชัดเจน ผู้ปกครองเข้าใจ เพราะผอ.ดูแลว่าในชุมชนคือประเมินชุมชนที่ตัวตัวเองอยู่ด้วย บวกกับนักเรียนอยู่ด้วย เห็นได้เล็งเห็นแล้วว่าคือ มันเป็นภัยที่เข้าใกล้ตัวนักเรียนมากขึ้นทุกวันทุกวัน ค่ะ แล้วก็เราจะทำยังไงให้ภัยนี้คือนักเรียนสามารถมีภูมิคุ้มกันด้วยตัวของนักเรียนเอง
ต่อต้านอะไรคะ ต่อต้านยาเสพติด ตบมือให้เพื่อนหน่อยแบบด้านหนึ่งสองสาม เก่งดี มีความสุข เยี่ยม yes yes โอเค เมื่อกี้ใครตอบ เมื่อกี้ เมื่อกี้หนูตอบใช่ไหมคะ เมื่อกี้ใครตอบคะ
เดี๋ยวนี้ทุกๆโรงเรียนนะต้องมีครูแดเข้าสอนนะคะ โดยเฉพาะ เป็นเป็นสชด้วยนะคะ เป็นเอกชนด้วยเนี่ย ก็ต้องมีครูแดเข้าไปสอนนะคะ ถึงจะผ่านมาตรฐานของสช แดเนี่ยจะเน้นการป้องกัน ก็เล่นกับเด็ก คือพยายามที่จะเข้าถึงเขา เข้าถึงเด็กว่าเออเด็กต้องการอะไร นะคะเด็กต้องการอะไร เราก็พยายามที่จะผลักดันให้เขานะได้รู้ถึงตัวตนของเขา ว่าจริงๆแล้วเขามีสิทธิอะไรบ้าง เขาทำอะไรได้บ้าง แล้วเขาทำอะไรไม่ได้บ้างนะคะ จะบอกเขาอย่างนั้นแหละ คือพยายามสร้างแรงบันดาลใจให้เขาว่าเอออนาคตเขาเนี่ย ยังอีกไกล และอนาคตของเขาเนี่ย จะต้อง มาเป็นที่หนึ่ง ง่ายๆเลยที่เราสอนเขาอะ การตบมือเราก็ไม่ได้ตบมือแบบธรรมดามาตบมือก็จะสอนเขาบอกว่าเออตบมือแบบแดยังไงตบมือแบบแด คือการสร้างให้กำลังเก่งดีมีความสุขเยี่ยมคือหมายความว่าเราทั้งเก่งเราทั้งดีและเราก็มีความสุขส่วนเราจะชมใครก็คนนั้นก็คือเยี่ยม
อ่ะตบมือแบบได้หนึ่งสองสาม เยี่ยม yes ก่อนเร็ว yes yes โอเคให้พลังตัวเองนะคะ ตบมือสองครั้ง ตบมือห้าครั้ง ครูกำลังดูอยู่นะว่าใครเต้นดีที่สุด
เนื้อหาในเรื่องของโทษภัยยาเสพติดได้ถูกสอดแทรกไปกับกิจกรรมต่างๆ ทำให้ในการเรียนแต่ละครั้งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเด็กๆนั้นสนุกสนานและสนใจในเนื้อหาที่ครูแดได้นำมาสอนเป็นอย่างดีครับ โดยเฉพาะกิจกรรมที่ครูแดได้มอบหมายให้ทำร่วมกับเพื่อน เด็กๆจะชอบและให้ความร่วมมือตลอดจนจบกิจกรรมเลยครับ
เราเนี่ย กับกลุ่มของเราเนี่ยคิดว่านักเรียนมสองในหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะสูบบุหรี่ประมาณกี่คนปรึกษากับเพื่อนนี่แหละมากาเครื่องหมายกากบาท
แดจะให้สอนเฉพาะป ห้าค่ะแต่ก่อนจะสอนป หกแต่เดี๋ยวนี้ป หกก็คือแบบเขาโตละป หก ป หกเขาโตละเขาก็กำลังจะสู่ วัยรุ่นละเขาจะกำลังจะสู่มัธยม การเรียนการสอนในโรงเรียนจะเน้นหนักในเรื่องของ การแนะแนวเราก็เลยไม่อยากไปรบกวนในเรื่องของการแนะแนวก็เลย ย้ายมาสอน นักเรียนป ห้าพอเราเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยตอนแรกเขาก็งงๆนะว่าตำรวจมาทำไมบางโรงเรียนที่ไม่เคยมีครูแดนะคะ ตำรวจมาทำไมเนาะ พอเราแนะนำตัวเองเราบอกถึงโครงการแดแล้วก็เขาเริ่มเรียนกับเราแค่คาบแรกแค่ชั่วโมงแรกเนี่ยเขาก็ทำให้ทำให้เขารู้สึก รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วตำรวจอ่ะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด นี่คือหมายความว่าตำรวจไม่ได้จับโจรอย่างเดียวตำรวจมีหน้าที่หลายๆหน้าที่นะคะ
ครูแดครูแดเนี่ย ถ้าไม่ใช่ตำรวจเป็นครูแดได้ไหมไม่ได้ครูแดของนักเรียนตอนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อโฆษณาบุหรี่ทั้งทั้งทางที่มันผิดกฎหมายแต่ก็พยายามที่จะโฆษณา
วันนี้ก็มีกิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับ บุหรี่และก็กัญชาเกี่ยวกับสารเสพติดนะ คือโทษก็คือ มันคือสิ่งไม่ดีต่อ ร่างกาย มันคือสารเสพติดคือเขาก็ให้เล่นกิจกรรมหลายๆอย่าง เช่น ก็ตอบคำถาม เล่นเกมอยากให้คุณครูมาสอนสอนบ่อยๆมากเลย
สอนเรื่องเกี่ยวกับบุหรี่ค่ะ มันไม่ดีตรงที่ว่า มันเป็นสารเสพติด แล้วก็ทำลายร่างกายของเรา ทำแบบฝึกหัด ทำเป็นกลุ่มค่ะ ถ้าคิดคนเดียวคนอื่นก็จะทำไม่ได้ ทำไม่เสร็จ อยากให้มีแบบนี้ทุกๆวัน เพราะว่ามันสนุกค่ะ
อยู่ข้อไหนแล้วครับ ข้อสองเรามาดูในเรื่องของบุหรี่อีกนิดหนึ่งม่านควันมันมีอยู่สองชนิด บุหรี่กับกัญชานั่นเองนะคะนักเรียน
คุณผู้ชมคะครูแดก็คือข้าราชการตำรวจ ซึ่งนอกจากจะมีหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนแล้ว ก็ยังมีบทบาทในการเป็นผู้ให้ความรู้ในเรื่องการป้องกันตนเองจากเหตุร้ายต่างๆอีกด้วยนะคะ ซึ่งผู้ที่จะอาสาเข้ามาเป็นครูแดในสถานศึกษาได้นั้น จะต้องมีความประพฤติที่ดี สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆมีจิตวิญญาณของความเป็นครู และมีประสบการณ์ด้านมวลชนสัมพันธ์ด้วยค่ะ เพราะว่าโครงการแดประเทศไทยนั้น เป็นกลไกหนึ่งของแผนประชารัฐร่วมใจสร้างหมู่บ้านชุมชนมั่นคงปลอดภัยยาเสพติด ที่บุคลากรจิตอาสาทุกคนจะต้องเข้าถึงพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านทุกชุมชนค่ะ เพื่อนำไปสู่ความร่วมมือในการช่วยกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ร่วมกันนั่นเองค่ะ
เนื่องจากว่าเด็กป ห้า เป็นช่วงที่ว่าเขากำลังสนใจสิ่งรอบข้าง ซึ่งสิ่งรอบข้างนี้อาจจะต้องมีสิ่งเสพติดที่ คนที่เข้ามาหลอกล่อหรือมาชักชวนรุ่นนี้น่าจะ เป็นวัยที่อยากรู้อยากลองก็เลยแนะนำว่าเออน่าจะเป็นรุ่นนี้มากกว่า เด็กน่าจะอายุน้อยลงทุกปีทุกปีในเรื่องของการรับสิ่งสื่อเหล่านี้ จะบอกว่า เวลาของการเรียนเนี่ยนักเรียนจะเสียไปไหมมันไม่ใช่เพราะยังมีเวลาชั่วโมงของแนะแนว เรามาชดใช้ชั่วโมงแนะแนวมาเป็นเนื้อหาของทั่วไป แต่ชั่วโมงนี้ให้เป็นของครูแดอย่างน้อยเป็นการเสริมความรู้ในเรื่องยาเสพติดเด็กก็จะพาตัวเองรอดในสังคมต่อไปค่ะ ก็อันดับแรกก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากที่เขาเลือกโรงเรียนเรา เพราะถือว่าโอกาสที่จะได้แบบนี้ไม่ใช่ทุกโรงนะคะ ทีนี้โอกาสที่เขามาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญของเด็กที่นี่คุณครูที่นี่ที่จะได้มีภูมิคุ้มกันในเรื่องยาเสพติดต่อไป เด็กก็จะได้รู้โทษรู้พิษภัยของยาเสพติดและเด็กจะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
โทรทัศน์นะคะโทรทัศน์จากไหนอีกอ่ะดูกับเพื่อนก่อนนะคะดูกับเพื่อนก่อนได้นะคะพบ
จากเท่าที่ดูครูแดทำกิจกรรมนะเป็นเป็นครูคุณครูที่ต้องเสียสละสูงในเรื่องของภาระหน้าที่ตัวเองที่ต้องมาทำการให้ความรู้กับนักเรียนตรงนี้ซึ่งเป็นกระบวนการที่ครูแดเขาหนึ่งต้องต้องเป็นครูแล้วก็ต้องเป็นตำรวจในขณะที่ต้องดูแลประชาชนก็ต้องให้ข้อมูลกับนักเรียนอะไรตรงนี้นะคะทำให้คุณครูแดเนี่ยเหนื่อยในการทำกิจกรรมแต่ละครั้งของเขา แล้วก็อยากจะให้ในส่วนของที่เป็นส่วนของอาสาครูแดอยากให้มีครูแดเยอะๆแล้วก็ทำกิจกรรมแบบนี้กับโรงเรียนทุกๆโรงน่าจะเป็นการดีไม่เฉพาะแต่โรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งอะค่ะเพราะคิดว่าตรงนี้เป็นเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากที่ทุกโรงควรจะให้มีโครงการเหล่านี้มีอยู่ในโรงเรียนนะคะ
คุณผู้ชมครับ การป้องกันและการสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของยาเสพติดในสถานศึกษาจะสำเร็จได้นั้น จะต้องมีการทำงานที่ร่วมมือกันจากหลายภาคส่วน โดยต้องมีกระบวนการดูแล กำกับ ติดตามตั้งแต่เด็กอยู่ในรั้วสถานศึกษา และเมื่อเด็กกลับบ้านไปสู่ครอบครัวหรือชุมชน ก็จะเป็นหน้าที่ของคนในชุมชนและผู้ปกครอง ที่จะเป็นคนที่คอยสอดส่องดูแลเด็ก และเยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติดครับ
เอาใหม่ พอครูหลอกหน่อยก็ทำไม่ถูกตบมือแบบได้หนึ่งสองสาม ในช่องข้างล่างนั้นตามจำนวนที่เราปรึกษากับ
คาดหวังไว้ว่า ครูแดที่เข้าไปเนี่ยอย่างน้อยๆก็ทำให้เด็กน่ะห่างไกลยาเสพติดคาดหวังว่าเขาต้องรู้จักป้องกันตัวเองก็คือว่าเราสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้เขาต่อจะให้เขาอยู่ใน ในสังคมที่เหลวแหลกยังไงถ้าเขามีภูมิคุ้มกันทางใจดีเนี่ย เขาก็สามารถเอาตัวรอดได้ค่ะคือตำรวจเนี่ยมีหน้าที่หลายด้านมากนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการป้องกัน ด้านงานจราจรนะคะ ด้านการ ให้แรงบันดาลใจ ด้านการช่วยเหลือต่างๆนานาเนี่ยอยากจะให้กำลังใจตำรวจว่า เหนื่อยยังไงก็ต้องสู้เพราะเราเป็นคนของประชาชนนะคะก็ขอให้ตำรวจในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยดูแลตัวเองควบคู่กับต้องต้องช่วยเหลือชาวบ้านประชาชนพี่น้องของเราด้วยนะคะ ก็ทำยังไงก็ได้ให้เราปลอดภัยแล้วก็ให้ประชาชนปลอดภัย
ความร่วมมือในการเรียนการสอนในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะเจอกันใหม่นะคะอาทิตย์หน้า
คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันนี้มีครูตำรวจแดทั่วประเทศจำนวน แปดพันเก้าสิบเจ็ด นายนะคะ มีเด็กนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการแดทั่วประเทศไทยแล้วจำนวนกว่า สองล้านห้าแสน คนด้วยกันค่ะ โครงการครูแดในสถานศึกษาถือได้ว่าเป็นโครงการที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง เรียกได้ว่าเป็นการช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็จะคอยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้น้องๆเยาวชนนักเรียนเข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วก็สามารถช่วยให้น้องๆเหล่านี้ได้ใช้ศักยภาพของตนเองในทางที่ถูกต้อง ที่จะรับรู้ถึงปัญหา รู้ได้ถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ปลอดภัย และไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด อันจะเป็นการสร้างสันติสุขภายในชุมชนและสังคม และสามารถทำให้พวกเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปได้ค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวดีๆในรายการมองมุมบวกวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบสองนาฬิกาสี่ สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสิบนาทีสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มองมุมบวก